เอ้ามาแล้วเหรอเราตรงนั้นแป๊บนึงนะคนดูผมยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย เดี๋ยวดูแล้ววันนี้คลิปของเราก็มาถึงคลิปด่าเด็กเอ๋อ ก่อนจะเปิดคลิปผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าที่ผมมาทำคลิปอะไรแบบเนี้ยก็คงหมั่นไส้พวกมันล้วนๆเลยเราดูเลยแต่ละตัวแม่งแซ่บๆทั้งนั้นน่ะและก่อนจะไปเริ่มอย่าลืม Lemon Shop เติมระหว่างโค้ดจะถูกที่สุดอะครับเรื่องมันเริ่มมาจากวันที่ผมเล่นแบบมวยในวันฮาโลวีนผมกะว่าผมจะมาเล่นแบบ freedom ชิวๆด้วยไงแต่ได้มีเบคอนมายืนต่อยผมไงไอเชื่อวันที่สดใสของผมไม่หายไปเลยถ้าถามว่าอยู่ๆมาต่อยนี่เป็นไรไหมก็ไม่อะแต่แม่งมาท้าหนึ่งหนึ่งไงใช่แบบนี้ก็ต้องเจอกูว่ะผมเลยได้ล่อมันที่สังเวียนเพื่อที่จะให้มันรู้ว่าใครเป็นใครมึงเจอกูแน่ว่ะไอ้น้องรัก
โอ้โหเฮียควันมาจากไหนเนี่ยแม่งปิ้งไก่เหรอ
เอามาไงในจอนกำลังจะตบเด็กเลยแหมวันๆไม่ทำอะไรตบเด็กๆนะว่าแต่มึงตบไปทำไมวะมึงก็ดูแม่งว่าแม่งมาท้ากูอะแล้วยังตบเด็กมันมือด้วยไงเดี๋ยวมึงรอดูกูตบเด็กเลยเออกูไปนั่งดูก่อนแล้วพอมาในจังหวะนี้ผมได้ซัดมันดาวจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่มันมือชิบหายเลยแต่ในจังหวะที่มันลุกขึ้นมามันได้พิมพ์มาว่าสแปมทำใดเอ้ยเดี๋ยวนะกูไปสแปมมันตอนไหนวะผมไม่เข้าใจแม่งนะผมไปสแปมแม่งตอนไหนอะลองไปเรื่อยเด็กขี้แล้วมันก็เจอผมทำน็อกไปอีกรอบหนึ่งดูดีรอบนี้มันจะร้องว่าอะไรอยู่สแปมดี KFC กูว่ามันน่าจะหิว KFC นะเห็นด้วยจอน
เฮ้ยเฮียตกใจ
หลังจากจบเกมมามันก็พิมพ์ว่า GG easy โอ้โหไอสัตว์นี่มึงแพ้มึงพิมพ์ GG easy มึงใช้หูหรือตีนคิดเนี่ยแล้วมันจะยังไม่สะใจพอเขาบอกมาใหม่ไหมแน่นอนว่าได้น้องเจอกันกูเปลี่ยนสไตล์ละแล้วมันขึ้นสังเวียนมาบอลเน็ตค้างเฉยนี่มึงสมัครเน็ต9บาทมาต่อยมวยวะเนี่ยอย่าลงทุนจัดเลยว่ะต้องใส่เน็ตโปร9บาทหมดแม่งออกเกมเลยเฮ้ยเชี่ยบ่นเชี่ยอะไรไม่รู้ <coughs> คือผมจะมาอธิบายอย่างงี้นะครับ skill M1 M2 หรือว่าต่อยหนักต่อยเบาเนี่ยมันกดได้ทำยังไงก็ได้ให้ชนะมึงจะหลบมึงจะต่อยอะไรก็ได้แต่มึงแพ้ไงแล้วมึงร้องสแปมควายจำไว้นี่เกมต่อยมวยไม่ใช่เกมกดปุ่มถ้าสแปมแล้วชนะไปมึงก็ร้องไปเถอะจบตาที่แล้วไม่ทันไรมีคนเรียกผมไอ้โล้นมานี่ดิเชียไม่เอาจัดมาเฟียเลโก้เก่าปะเนี่ยพี่แล้วผมถามมันด้วยความสงสัยไงว่าเลื้อนอะไรน้องคนปกติที่ไหนมาทักอะไรอย่างงี้วะชีวิตจริงคงไม่มีใครเรียกคนหัวโล้นว่าไอ้โล้นไม่นี่ดิหรอกมั้งหรือมันมีวะแล้วมันบอกเห็นโล้นดูทรงความรู้หนาคือเชี่ยแล้ววะตะกร้ามึงเป็นยังไงเนี่ยมึงดูวันพันแมนเยอะไปเหรออีเชนอลกำลังกายจนหัวโล้นแล้วมีพลังแล้วกูนี่หัวโล้นอยู่ดีๆแล้วมีความรู้มึงเป็นไรเนี่ยเดี๋ยวกูก็โถนทุบหน้าแม่งเลยเปิดมากับคนใหม่แล้วเชี่ยนี่มันยืนเฉยๆด้วยไงสงสัยเน็ตจะไม่ค่อยดีน่าจะเป็นเน็ต9บาทตัวเดียวกับไอ้ตัวเมื่อกี้แล้วผมก็รีบต่อยแม่งเลยแม่งเสียเวลาผมแทนที่ผมจะได้ต่อยกับคนที่เขาพร้อมมากกว่านี้นะแล้วเหมือนเขาบอกว่าเน็ตของเขาค้างแล้วบอกสแปมทำไมมึงเป็นอะไรกับการสแปมเนี่ยไอ้พวกเชี่ยนี่แล้วผมบอกว่าโทษไม่รู้ว่ะแล้วมันก็สวนกลับมาไม่รู้อะไร เชื่อแรงจัดไอ้เหี้ยมึงด่ากูทำไมเนี่ยกูจะร้องไห้แล้วนะตอนจบเกมมาผมก็ชนะปกติอ่ะพวกเชี่ยนี่มันไม่ได้มากับฝีมือเลยมันมาพร้อมกับปากแล้วก็สมองน้อยๆของพวกมันแล้วผมถามไงนายอายุเท่าไหร่แล้วมันก็ตอบมา40 40ไอ้เชี่ยนั่นละอายุพ่อกูเลยน่ะมึงอายุเท่าพ่อกูแต่สมองเท่าอนุบาลเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้พระเจ้าได้ทำบักไว้แน่ๆเลยแล้วผมได้บอกมันต่อท้ายว่าลงได้แล้วไอ้เชี่ยถ้าสมองมันจะเด็กขนาดนี้นะตายเหอะจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานแล้วในตอนนี้ผมได้หลงเซิร์ฟเข้ามาในอเมริกาเป็นไงเราได้เป็นวัยรุ่นอเมริกาสมใจเลยแล้วไม่ว่าไม่พ้นจะเจอเด็กเอ๋อในอเมริกาแม่งเด็กเอ๋อมีทั่วโลกอ่ะมันสามารถเป็นภัยระดับนาซาได้เลยนะเว้ยถ้าไม่จริงจังกับเรื่องเนี้ยแต่ไม่เอาไปจริงจังหรอกมันเป็นยอนและในจังหวะนี้ผมได้โชว์ skill ในการกดปุ่มของผมแน่นอนว่าได้ S อ้าวเชี่ยอายสักทีหน่อยเหอะขนาดเซิร์ฟ ping ขนาดนี้ผมยังได้เอสอะเปิดมากับแม่สาวเลโก้คนนี้ผมได้ทำการน็อกดาวน์นางได้นะเว้ยแต่นางได้พิมพ์มาบอกเอาใหม่เฮ้ยชอบจัดเลยว่าเรียกนักสู้เนี่ยต่อมามันก็ได้น็อกผมได้หนึ่งตาแล้วมันก็ได้บอกว่าผมกากกว่าที่คิดน็อกได้ตาหนึ่งทำเป็นพูดเก่งจริงเลยแล้วโดนผมน็อกคืนไงแล้วมันบอกยังไม่ได้เอาจริงไอ้เชี่ยขนาดยังไม่ได้เอาจริงนะเนี่ยถ้ามันเอาจริงผมไม่เหลือซากแล้วเฮ้ยกลัวเด็กเลโก้โอเคผมได้จบเกมละแล้วมันบอกเก่งแต่หลบถ้าไม่หลบแพ้ไปแล้วก็ใช่ไงถ้าไม่หลบก็แพ้ดิใครจะยืนให้ต่อยฟรีวะไม่นับรถถังคนหนึ่งแล้วอะไอ้พวกเด็กเชี่ยนี่มันเหมือนทะลุถุงยางไม่เกิดอะแล้วพ่อแม่มันไม่ได้ให้สมองมาด้วยแล้วมันคิดแต่อะไรแต่ละอย่างแม่งปัญญาอ่อนอะคือผมเหนื่อยเกมเนี้ยเชื่อเจอแต่ละอย่างแต่ละวันแต่ละวี่แต่วันมันมีคลิปเด็กเอ๋อที่ผมอัดไว้อีกตั้งเยอะอะและใครที่อยากดูอีกก็กดไลค์สัก1,000ไลค์อะผมจะมาทำต่อนี่จัดแบบอิ่มหนำสำราญเลย